มาเจอหมู่บ้านอีกแล้วโอ้ยฝูงใหญ่มาก
ถ้าเป็นรอบโลกมันเป็นพุ่งๆนะมันจะใช้ไฟทีละทีเดียวเลยนะ
โอเคได้
ไป
เอาเลยเอาเท่ๆเลยเอาเท่ๆเฮ้ย เราต้องเดินคู่กัน เฮ้ยมา
เอาเลยเปล่า
ตะกิดเลยตะกิดเลย จัดการตะกิดจัดการโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวย
ปลาเนี่ยปลามันโดนทีเดียว
โอ้โห โอ้โหถึงกับกระตุกอะทั้งหมู่บ้าน
ไป
กองนี้ทั้งหมู่บ้าน
แล้วมันรู้ว่า
เฮ้ยพลังชีวิตอะตะกิดพลังชีวิต โอ้ยโหดจัด โหมานะลาก <laughs> ไหนดูซิเหลือกี่ตัว เฮ้ยเหลือ
บ้านอยู่ในบ้านที่ลืมมันที่เป็นได้ก็
โอ้ยยังโหดอะลากทั้งหมู่บ้าน โหดเกิน